ครับ วันนี้พามาชมนะครับ พื้นนาของเราตอนนี้ข้าวออกรวงเต็ม พื้นที่แล้วครับ ออกอ่าออกสักประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับ ก็ยังมีบางต้นที่ยังไม่ได้ออกรวงนะครับ รวงข้าวตอนนี้ก็สมบูรณ์มากครับ นี่ก็กำลังตั้งตรงเลยครับ นี่ครับ มองไปก็คือพื้นที่ก็เห็นเม็ดข้าวกันชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว คาดว่าอีกสักประมาณสัก สองสามวันอีกก็น่าจะออกเต็ม พื้นที่ได้สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ตอนนี้กำลังสวยงามมากครับ อากาศกำลังเย็นๆครับ ลมกำลังเปลี่ยนทิศแล้ว ดูครับ ให้ดูความสวยงามของท้องนาครับ เวลานี้ ตอนนี้ประมาณสักเจ็ดโมงครับ แดดอ่อนๆครับ นี่ครับ สวยงามสุดๆครับ แม่ก็กำลังเดินชมอยู่ครับ แหนแดงก็เต็มท้องนาเหมือนเดิมครับ พาเดินชมบรรยากาศนะครับ ข้าวของเราเดินทางมาถึง ออกรวง รอการ เก็บเกี่ยวแล้วครับ ประมาณสักกลางเดือนหน้าครับ กลางเดือนพฤศจิกายนครับ เราก็จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าว หอมมะลิสุรินทร์ พันหนึ่งศูนย์ห้า กขหนึ่งศูนย์ห้านะครับ จำปีสองห้าหกห้าครับ ก็จะได้ทานข้าวใหม่กันแล้ว นี่ครับ บรรยากาศความสวยงามก็สุดๆเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมารอบหน้าคงจะเห็นความเหลืองอร่ามครับ ตอนข้าวสุก เต็มท้องนาก็ข้าวก็จะเป็นเป็นเปลี่ยนเป็นสีทองอร่าม เหลืองอร่ามเต็มท้องนาครับ ตอนนี้ก็เห็นเม็ดข้าวกันอย่างชัดเจนครับเนี่ย ให้ดูชัดๆนะครับ
ยาวครับ
ยาวประมาณสัก โอ้คืบกว่านะพ่อเนาะ
มันคือเกือบคืบครึ่งนะ
คืบครึ่งอะ
ความสมบูรณ์มัน
ไอเม็ดขนาดนี้น่าจะประมาณสักกี่ร้อยเม็ดพอ
ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ
ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบเนาะ
ครับถึงเม็ดเม็ด ยาวความ
นี่ครับ ความสมบูรณ์ปีนี้ก็คือแบบ มองด้วยสายตาตอนนี้คือ สมบูรณ์แทบจะเป็นเต็มท้องนาครับไม่ค่อยมีส่วนไหนที่แบบ ที่ผลผลิตออกมาไม่เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ
ถ้าไม่สมบูรณ์มันจะเป็นหลุม
เออ
เป็นหลุมเป็นเหล็กอันนี้มันเสมอเป๊ะหมด
ดูครับ นี่คือคันนาของเราครับ บรรยากาศสุดยอดครับตอนนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเราจะไม่ทำอะไรเพิ่มแล้วนะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
คงไม่ให้สารอาหารอะไรแล้ว พวก ธาตุอาหารต่างๆ คงไม่ได้ให้เพิ่มแล้ว ตอนนี้ก็คือ ดูระดับน้ำนะครับ แล้วก็ระดับน้ำน่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวสัก
ประมาณนี้ให้มันแห้งเอง
ก็ปล่อยให้มันแห้งเองเนาะ
ใช่ครับก็มันแห้งเอง
น้ำก็อยู่ระดับประมาณนึงครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแห้งเองไปตามธรรมชาติเลยครับ ให้ระเหยออกจนถึงกระทั่งเอ่อ
ว่าน้ำน้อย
จนถึงข้าวสุก
สุกเหลือง
สุกเหลืองเลย
พอที่เกี่ยวก็จะถ้ามันไม่แห้งเองเราก็จะเปิด
เออ
ก่อนก่อนเกี่ยวสัก หนึ่งอาทิตย์
อืม
มันก็จะแห้งอยู่น้ำแถวนี้ ความเป็นนาที่ที่เนินสูงกว่านี่อยู่ ก็ระบายน้ำได้ดีอยู่
ก็ถือว่าลงตัวแล้วครับตอนนี้ ลงตัวทุกอย่างแล้ว รอแค่เวลาครับ สำหรับเอ่อนาเรา เขาเรียกนะหลายปีแล้วครับ เราใช้เกี่ยวโดยโดยรถนะครับ รถเกี่ยว ก่อนหน้านี้ตอนผมเด็กๆจำได้ครับ เคยเกี่ยวมืออยู่ครับ แต่ตอนนี้การเกี่ยวมือมันมันไม่ทันเวลาแล้วครับ
รถนวดก็หายากแล้ว
รถนวดรถอะไรต่างๆ หายากหาลำบากแล้วครับ มันค่อยๆมีวิวัฒนาการต่างๆ เกิดขึ้นมาก็ใช้เป็นรถเกี่ยว รถเกี่ยวก็ เกี่ยวเสร็จก็ออกมาเป็นเม็ดข้าวทุกอย่างเลย
มันรถเกี่ยวมันดีคือ ฟางเราไถกลบได้เลย
อืม
ถ้าถ้าถ้าเกี่ยว ถ้าเกี่ยวมือเกี่ยวคนเนี่ย ฟางเราต้องไปกองไว้และไม่ได้อยู่ในนา
อืม อืม
มันได้แต่ตอสั่งและปุ๋ย อินทรีย์วัตถุนี่มันจะมีน้อย
อืม
แต่ถ้าเราใช้รถเนี่ยรถมันจะเป่าลงกับ นา มันจะได้ประโยชน์ตัวนี้แต่เราไม่เอาไม่อัดออก
อืม
เราไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ครับ
เออไม่อัดออก พอไม่อัดออก อินทรีย์วัตถุก็จะเหลือเต็มเต็มเห็นไหมครับ
อืม
แล้วก็เราคนนี้เราก็เอาขี้ไก่มามาลง ขี้ไก่มาหว่าน เสริมช่วย นี่แหละครับเริ่มเห็นผลแล้วครับ
อืม ครับ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆครับ
ช่วงไหนที่ขี้เหร่เราก็หาใบไม้ใบใบหญ้าที่เราตัด
อืม
เอามาลงเลย ลงเสร็จก็ ตากทิ้งไว้ให้มันแห้งพอถึงเวลาไถ ดักไถเปรแล้วก็ไปไถ ไถหว่านช่วงน้ำมามันก็จะย่อยสลายมันก็จะเป็น ปุ๋ย อินทรีย์เข้าไป
อืม
ประมาณนี้ ความสวยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมถ่ายย้อนกลับไปอย่างนี้แสงนี้มันจะเห็นได้ชัด ถ้าไปนี้แสงมันอย่างนี้ดู นี่ดูความสมบูรณ์ ข้าวมันจะออกเลย ตรงนี้มันไม่สวยมากเพราะว่า ตรงนี้ดินเกรด ดินเกรดจากตรงนี้มันสูงเกรดลงไปข้างล่าง พอเกรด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 ลงทีนี้มันไม่ค่อยไม่สวยมากความรวงมันจะไม่ยาวเหมือนฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้จะเกรดมาจากกันตรงไหนที่มันสูงมันจะเราเอารถแทรกเตอร์รถไถปรับสภาพให้มันเสมอมากที่สุด พอเราไล่น้ำได้อันนี้ได้เสมอแล้วทีนี้ ก็จะคุมน้ำได้ง่าย คันนาก็จะไม่ค่อยหักเพราะว่าความลาดเอียงเนี่ย
อืม
มันไม่ลาดเอียงมาก
อืม
ค่อยๆระบาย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 ไป ปีต่อไปก็ไถกลบตอซังเสร็จ ให้มันย่อยสลายปุ๋ยก็จะได้เยอะนี่คาดว่าฟางจะได้เยอะอยู่วีนี่ หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่ตันครับ
อืม
เราไม่เอาออก ไม่เผา
อืม
ประมาณสักเดือนเมษาพอเราเกี่ยวเสร็จตากไว้สักหนึ่งอาทิตย์
อืม
เพื่อให้แสงแดดมันได้นี่บ้าง ไถกลบไถกลบเสร็จ เดือนประมาณเดือนเมษามาไถอีกรอบหนึ่ง
เออ สุดท้ายแล้วอินทรีย์วัตถุที่เกิดจากต้นข้าวของเรานี่ก็อยู่เต็มๆครับพวกตอซังต่างๆย่อยสลายอยู่ในนี้
ครับ ครับย่อยสลายเลยเริ่มย่อยสลายแล้วถ้าเหลือก็เหลือน้อยมาก
ครับ
ทีนี้มันจะมาเกิดเกิดพร้อมหญ้าอีกรอบหนึ่งหญ้าก็จะสูง
เออ
ถ้าสูงเราไถหญ้านี่ก็จะได้ปุ๋ยพืชพืชสดไปอีก
เออ
ไปอีกเราเรามีแต่ได้กับได้ในเรื่องของอินทรีย์วัตถุ
สุดยอดครับ นี่คือความ
เราจะไถก่อนหญ้าหญ้าเม็ดอย่าเพิ่งให้มันมันสุก ไม่งั้นเราจะไถ